B L B L B G
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
S
อันตัวผมนายมิสเตอร์บี ถ้าหากวันนี้ใครปวดท้อง จะ ปวดเมื่อกี้หรือปวดหลายปี
L B G S
ก็ลองมาฟังผมป่าวร้อง เพราะว่าปวดท้องมีหลายวิธี เกิดจากลำไส้จากกระเพาะหรือนิ่วในถุงน้ำดี ฝีในตับหรือไส้ติ่งอักเสบ วันนี้จะมาให้ความรู้กันพอสังเขปว่าการปวดท้องมันเกิดขึ้นได้จากอวัยวะ ทั้งภายนอก และภายในถ้าปวดตรงบั้นเอวมันเกี่ยวกับไตถ้าปวดตรงชายโครงขวาจะเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดีกระเพาะอาหารกับตับอ่อน
B L B G S
จะปวดตรงใต้ลิ้นปี่
ถ้าลำไส้เล็กจะปวดตรงรอบสะดือ
บริเวณนี้
นอกจากนี้การปวดท้องยังเกิดได้อีกหลายคดีทั้งปวดประจำเดือนทั้งท้องเดินและกรดในกระเพาะทั้งแก้จึงควรดูแลอาหารการกิน
และยิ่งโดยเฉพาะ
ควรบริโภคอาหารย่อยง่ายตามเวลาทุกมื้อเท่านี้ สุขภาพของเราก็สบาย
G S
วันนี้มิสเตอร์บีจึงฝากไว้เป็นกลเม็ดด้วยปรารถนาดีต่อสุขภาพของคุณจาก
L B G S
บี จี เอ
L B L B G S.
เขาจัดให้
จอดรถไว้ในโรงรถและหน้าบ้านถูกมือดีขโมยแบตเตอรี่หายไปสี่ลูก ตำรวจตามจับได้ทัน ททท.ตราดตั้งเป้าหมายดันเที่ยวตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทำกิจกรรมท่องเที่ยว ท้ามาตราด เน้นตราดกรีนซิตี้ จังหวัดตราดเปิดงานมหกรรมอาหารพื้นบ้านจังหวัดตราดภายใต้โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์สร้างค่านิยมความเป็นไทย จอดรถไว้ในโรงรถและหน้าบ้านถูกมือดีขโมยแบตเตอรี่หายไปสี่ลูก ตำรวจตามจับได้ทันควันหลังนำไปขายร้านของเก่า เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธนาประทีปารยกุล เจ้าของรถยนต์บรรทุกสิบล้อ ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกเทิดศักดิ์รัตนพิทักษ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรไม้ลูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดว่าแบตเตอรี่ของรถห้องเย็นที่จอดไว้ในโรงเก็บรถบ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ ห้า ตำบลไม้ลูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดได้หายไป นายธนาเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่า ตื่นมาตอนเช้าได้ออกมาตรวจสอบดูรถยนต์ห้องเย็น และสิ่งของอื่นๆที่เก็บไว้ภายในโรงเก็บรถ พบว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์บรรทุกสิบล้อจำนวนสองลูกหายไป นอกจากนี้ยังพบรถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่หน้าบ้านของนายสาธิตประทีปรยกุลอีกหนึ่งคันที่จอดไว้หน้าบ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลไม้ลูดที่อยู่ติดกันก็พบหม้อแบตเตอรี่ถูกขโมยไปอีกสองลูกเช่นกันคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาขโมยเมื่อตอนประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้ยินเสียงรถยนต์เข้ามาจอดและวิ่งออกไปแต่ไม่ได้ออกมาดูเพราะไม่คิดว่าจะมีขโมยแบตเตอรี่ไปเนื่องจากได้ทำการล่ามโซ่ไว้กระทั่งตอนเช้าจึงได้ออกมาสำรวจพบว่าหม้อแบตเตอรี่ถูกขโมยไปทั้งของตนเองและของญาติรวมสี่ลูก ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิการ้อยตำรวจเอกเทิดศักดิ์รัตนพิทักษ์ได้รับแจ้งจากชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรไม้ลูดว่าพบแบตเตอรี่จำนวนสี่ลูกที่ถูกขโมยไปถูกนำไปขายที่ร้านขายของเก่าที่บ้านคลองขุดตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งเจ้าของร้านขายของเก่าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีชายสองคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้ขับรถยนต์กระบะวีโก้นำแบตเตอรี่มาขายให้เมื่อช่วงเช้าของวันนี้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการหาข่าวเพื่อตามจับกุมคนร้ายสองคนนี้ต่อไป
จอดมานานยัง
จอดได้สองวันแล้วครับ
อ่าแล้วจอดได้สองวันแล้ว
เมื่อวานผมยังติดเครื่องอยู่เลย
แล้ว อืม
มาตอนเช้ามาเช็ครถดูหมดแบตหายไปแล้ว
อืมแล้วแล้วแล้วรู้ไหมครับว่ามันหายตอนกี่โมง
น่าจะตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนเย็นผมยังติดเครื่องอยู่เลย
อืม มันหายทั้งหมดกี่คันอ่ะ
สองคันครับบ้านนู้นก็หาย
อ๋ออยู่แอบๆกันนะ
ครับผม
หายเกลี้ยงสองคันเลย
สองคัน
ทั้งหมดกี่ลูกฮะ
สี่ครับ
สี่ลูกนะ
ครับผม
ททท.ตราดตั้งเป้าหมายดันเที่ยวตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทำกิจกรรมท่องเที่ยวท้ามาตราดเน้นตราดกรีนซิตี้ที่ร้านอาหารขัวเข้าท่าตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดกล่าวระหว่างการแถลงแผนการตลาดททท.และโครงการกิจกรรมททท.สำนักงานตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าแผนการตลาดของททท.ตั้งเป้าหมายภาพรวมรายได้ไว้ที่ สองจุดแปดสี่ ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละสิบโดยตั้งเป้าหมายรายได้ตลาดภายในประเทศ เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทและเป้าหมายรายได้ต่างประเทศ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหัวใจหลักของแผนการตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มุ่งเน้นการเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมโดยการเพิ่มรายได้ทางการท่องเที่ยวควบคู่กับการสร้างความยั่งยืนทางการท่องเที่ยวโดยเน้นสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศแล้วจึงเชื่อมต่อเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพด้วยวิถีไทยผ่านการส่งมอบประสบการณ์เอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่สามารถเพิ่มมูลค่าและสร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวไทย สร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น เพื่อให้คนในท้องถิ่นเกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว ขณะที่นายโยธินทับทิมทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดกล่าวถึงตลาดท่องเที่ยวของจังหวัดตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า ททท.สำนักงานตราดจะนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดโดยเน้นกลุ่ม เจน วาย กลุ่มผู้หญิง กลุ่มครอบครัว ผ่านการนำเสนอกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ การมีส่วนร่วมกับสังคม กิจกรรมเที่ยวเกาะในฝัน กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ท้ามาตราด ให้ทุกกลุ่มเป้าหมายเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดตราด เมืองแห่งความสุขสีเขียว ตราดกรีนซิตี้ โดยบูรณาการร่วมกันระหว่างพันธมิตรทางการท่องเที่ยวที่เข้มแข็ง ทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด รวมทั้งสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายอาทิ โครงการเมืองเกาะในฝัน แอดสวรรค์เมืองตราด โครงการตราดราคาเดียวเที่ยวทุกเกาะเป็นต้น
แผนตลาดของทททที่จะเราจะทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะเน้นที่วิถีไทยนะคะแบบสไตล์แบบลึกซึ้งซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติที่มาเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ยเขาจะได้รับประสบการณ์ในในความเป็นไทยหมายถึงวัฒนธรรมประเพณีไทย ซึ่งในจังหวัดตราดนี้เราค่อนข้างจะมีวิถีที่หลากหลายนะคะวิถีของชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชอง กลุ่มแขกจามนะคะหรือเป็นกลุ่มคนจีนหรือคนคนมุสลิมที่ที่ที่เป็นที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนต่างๆนะคะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับรู้นะคะแล้วก็ได้ไป เข้าไป สัมผัสชีวิตมีประสบการณ์ อย่างเช่นว่าเข้าไปในหมู่บ้านบ้านน้ำเชี่ยวก็จะได้ไปทำขนมข้าวเกรียบยาหน้านะคะจะได้รู้ว่าข้าวเกรียบยาหน้าของชาวไทยมุสลิมมุสลิมเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วมีความอร่อยแล้วก็มีความสนุกสนานในการที่จะท่องเที่ยวในชุมชนแต่ละชุมชนอย่างไรนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็สามารถที่จะเข้ามาล่องเรือมาลองทดสอบเป็นชาวประมงดูนะคะว่าชาวประมงที่เขาอยู่ต่างชาติกับชาวประมงที่มาอยู่ในประเทศไทยนี้มีลักษณะของวิถีชีวิตของชาวประมงอย่างไรนะคะตรงนี้ก็จังหวัดตราดเรามีพร้อมนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนอกจากนี้เรายังเตรียมท้าที่จะให้ นักกลุ่มนักท่องเที่ยวที่อยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะมาท่องเที่ยวตราดนะคะในในการวิ่งในการปั่นจักรยานในการพายพายเรือนะคะในธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดตราดที่มีชายหาดทรายชายทะเลที่งดงามแล้วก็น่าพายเรืออย่างมากโดยเฉพาะเรือคายักอะค่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดเปิดงานมหกรรมอาหารพื้นบ้านจังหวัดตราดภายใต้โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์สร้างค่านิยมความเป็นไทย นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานมหกรรมอาหารพื้นบ้านจังหวัดตราดภายใต้โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์สร้างค่านิยมความเป็นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกับชุมชนรักคลองบางพระหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณถนนธนเจริญชุมชนรักคลองบางพระเขตเทศบาลเมืองตราดโดยมีประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากสนใจเข้าร่วมชมงาน นางรุจิการทันใจวัฒนธรรมจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดงานมหกรรมอาหารพื้นบ้านจังหวัดตราดภายใต้โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์สร้างค่านิยมความเป็นไทยถูกจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐในระดับพื้นที่สู่เป้าหมายเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนประชาชนมีความสุขภายใต้แนวทางในการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนรวมทั้งสร้างพลังการมีส่วนร่วมของชุมชนและทุกภาคส่วนทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมสร้างความสุขและสร้างรายได้ให้กับชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วยการสาธิตและจำหน่ายอาหารพื้นบ้านของดีบ้านฉันและสินค้าโอท็อปสินค้าจากฝีมือภูมิปัญญาท้องถิ่นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเช่นการแสดงพื้นบ้านละครชาตรีหนังตะลุงการแสดงกิจกรรมของเยาวชนตลอดจนการร่วมออกร้านของส่วนราชการต่างๆทั้งนี้ผู้สนใจสามารถเที่ยวชมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป นายอำเภอคลองใหญ่ประชุมประมงพื้นบ้านสามตำบลเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการในพื้นที่ทะเลชายฝั่งจังหวัดตราดเพื่อนำประเด็นเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการประชุมสรุปประเด็นข้อเสนอเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการการใช้พื้นที่ทะเลชายฝั่งจังหวัดตราดมีนาวาตรีสรรเสริญเสรีรักษ์ประมงจังหวัดตราดนายธนิตภูลทองประมงอำเภอคลองใหญ่และกลุ่มประมงพื้นบ้านตำบลหาดเล็กกลุ่มประมงพื้นบ้านตำบลคลองใหญ่กลุ่มประมงพื้นบ้านเจ๊กลักกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมประชุมโดยการประชุมครั้งนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านในแต่ละตำบลได้ทำการประชุมกลุ่มประมงพื้นบ้านและได้ร่วมกันจัดทำข้อเสนอเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการบริหารจัดการการใช้พื้นที่ทะเลชายฝั่งจังหวัดตราดโดยข้อเสนอแนะที่คล้ายกันคือขอให้ทางจังหวัดได้ประกาศเขตการทำประมงเครื่องมืออวนลากหลังพบมีการนำเรืออวนลากไปทำการลากแมงกระพรุนแทนการใช้สวิงการกำหนดพื้นที่ห้วงเวลาในการทำประมงด้วยเครื่องมืออวนลุนเคยประกอบเรือยนต์ของเรือประมงพื้นบ้านการกำหนดขนาดช่องตาข่ายเครื่องมือล้อปูรวมทั้งขอให้ทางราชการได้ทำทุ่นบริเวณปะการังเทียมและบ้านป่าแทนทุ่นเดิมที่หลุดหายไปนอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะอื่นๆอีกหลายประเด็นซึ่งทางอำเภอคลองใหญ่จะได้แจ้งให้นายชนะเอี่ยมสางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้รับทราบและร่วมกันแก้ไขปัญหาต่อไป
Three, three, two, one, one.
The Best One ปิดเมืองถล่มราคา ฉลองเปิดโชว์รูมใหม่ อาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าและไอทีที่ใหญ่ที่สุด ทันสมัยที่สุด บริการดีที่สุด มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดตราดที่ The Best One ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ยกขบวนสินค้า ราคาพิเศษสุด ลดแรง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์แรงสุดทะลุพิกัด ราคาต่ำกว่าทุน ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการ The Best One Pay ผ่อนง่ายๆ สบายๆ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวกับเราได้เลยทุกวัน พร้อมพบกับกิจกรรม แสง สี เสียง เต็มรูปแบบตลอด เจ็ด วัน ยังยังไม่พอ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ The Best One พบกับฟรีคอนเสิร์ตจ๊ะอาสยาม เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งที่ลานหน้า The Best One
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้นะ
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ปิดเมืองถล่มราคา ที่ The Best One ฉลองเปิดสาขาใหม่ข้างแมคโคร